ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ทราบว่า เมื่อข้าพระองค์เข้ามาเฝ้าพระองค์นั้น ข้าพระองค์ควรทำบางสิ่ง ที่ล้ำค่าและคู่ควร ที่จะนำมาเป็นเครื่องบรรณาการ ถวายแด่ ราชาเหนือราชาทั้งปวง ข้าพระองค์ควรนำสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด มามอบถวายต่อพระองค์ เพื่อแสดงถึง การที่ข้าพระองค์ ให้เกียรติพระองค์ และถวายพระเกียรติแด่พระองค์ แต่ข้าพระองค์ขอทูลต่อพระองค์ ในเวลานี้ ว่าข้าพระองค์ ไม่มีสิ่งเหล่านั้น ที่จะนำมาถวายต่อพระองค์ ข้าพระองค์ไม่มีทรัพย์สมบัติ ที่ล้ำค่า แต่หากว่าข้าพระองค์มี สิ่งเหล่านั้น เมื่อเทียบกับพระองค์แล้ว ต่อให้เป็น อัญมณีที่ล้ำค่า ที่มีราคา ที่มนุษย์ตีราคา สูงค่าขนาดไหน เมื่อเทียบกับพระองค์ แสงแห่งอัญมณีเหล่านั้น ก็มัวหมองไป พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงกอบด้วยพระสิริ พระองค์ทรงสูงส่ง แต่ข้าพระองค์ระลึกได้ ว่ามีสิ่งหนึ่ง ที่ล้ำค่า และคู่ควรกับพระองค์ นั่นคือพระโลหิต ของพระบุตรของพระองค์ องค์พระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าของเราทั้งหลาย และเราเข้ามาหาพระองค์ โดยพระเยซูคริสต์ โดยพระโลหิตของพระองค์ เราได้รับพระคุณ ก็โดยพระโลหิตของพระองค์ และเราได้รับชีวิตใหม่ พระโลหิตของพระองค์ กำลังไหลเวียนอยู่ในชีวิตของเรา ข้าพระองค์จึงนำชีวิตของข้าพระองค์เข้ามา ข้าพระองค์ไม่ได้มีค่า เพราะเนื้อหนังมังสาของข้าพระองค์ แต่เพราะข้าพระองค์ได้ไถ่ ได้รับการไถ่ โดยพระโลหิตนี้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์จะขอเอาชีวิตของข้าพระองค์เข้ามา เป็นเครื่องบรรณาการ ถวายต่อพระองค์ ชีวิตที่ถูกไถ่ ชีวิตที่ได้รับพระคุณ ชีวิตที่พระองค์ประทานชีวิตใหม่ ชีวิตที่เหมือนคนที่ตายแล้วและได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ข้าพระองค์นำลมหายใจของข้าพระองค์ จิตวิญญาณของข้าพระองค์ เข้ามาอยู่ต่อพระองค์ ต่อหน้าที่ประทับของพระองค์ และข้าพระองค์ขอยอมมอบถวายชีวิต ที่จะปรนนิบัติพระองค์ และใช้วิญญาณของข้าพระองค์ ที่จะเป็นเครื่องบรรณาการ ที่ข้าพระองค์จะนมัสการพระองค์ ตลอดชีวิตของข้าพระองค์ และทุกอย่างที่ข้าพระองค์ทำ ข้าพระองค์จะทำเพื่อปรนนิบัติพระองค์ ข้าพระองค์ขอถวาย หัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก ที่มีต่อพระองค์ ที่มีแด่พระองค์ ที่มอบถวายให้พระองค์ หัวใจที่ข้าพระองค์จะสัตย์ซื่อ หัวใจที่ข้าพระองค์จะจงรักภักดี หัวใจที่ข้าพระองค์จะเชื่อฟัง และขอให้ข้าพระองค์ ได้ปรนนิบัติพระองค์ ตลอดเวลาที่ข้าพระองค์อยู่ในโลกนี้ ธุรกิจของพระองค์ แผนการของพระองค์ มีสำหรับโลกนี้ เพราะในสวรรค์ ไม่มีการงานอะไรอีกแล้ว ไม่มีการรับใช้ในสวรรค์อีกแล้ว แต่แผนการของพระองค์ ทรงดำริไว้สำหรับโลกนี้ คือคน มนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทำงานในหัวใจของเรา ให้หัวใจของเราเคลื่อนไปตามวัตถุประสงค์ของพระองค์ ให้หัวใจของเรา อยู่ในแผนการของพระองค์ รู้น้ำพระทัยของพระองค์ รู้หัวใจของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะไม่หลงไป ไม่อยู่เพื่อตัวเอง ไม่อยู่เพื่อสร้างผลประโยชน์แก่ตัวเอง แต่เพื่อข้าพระองค์ ที่ถูกไถ่มา โดยพระโลหิตอันประเสริฐนี้ จะไม่หลงไปกับพระพร จะไม่หลง ที่จะใช้ชีวิต สนุกสนานอยู่ในโลกนี้ โดยหลงลืมพระคุณ ที่พระเจ้าทรงประทานให้ ขอพระองค์ทำงาน ในหัวใจของข้าพระองค์ ขอพระองค์เร้าในหัวใจของเรา อย่าให้ข้าพระองค์หลงไป ในวันที่ข้าพระองค์มั่งมี แต่อย่าให้ข้าพระองค์หลงไป ในวันที่ข้าพระองค์ยากลำบาก อย่าให้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ทำให้ใจของข้าพระองค์นั้นหลงไป อย่าให้ข้าพระองค์มีเป้าหมาย ที่จะอยู่เพื่อทำให้ชีวิตของตนเองนั้นสำเร็จ แต่ขอให้ข้าพระองค์มีเป้าหมาย ที่จะอยู่เพื่อทำให้แผนการของพระเจ้านั้นสำเร็จ อย่าให้ข้าพระองค์ลืม ไม้กางเขน อย่าให้ข้าพระองค์ลืม วันที่พระองค์ช่วยกู้ อย่าให้ข้าพระองค์ลืม วันที่พระองค์อวยพระพร และอย่าให้ข้าพระองค์ลืม การทรงเรียก ที่พระองค์เรียกเรามา จากอาณาจักรของความมืด เข้ามาอยู่ในอาณาจักรของพระองค์ ที่เต็มไปด้วยความรัก และพระคุณ อย่าให้ข้าพระองค์ลืม และอย่าให้ข้าพระองค์กลายเป็นคนที่ ใช้การไม่ได้ อย่าให้ข้าพระองค์ ตกลงไปในการทดลอง แต่ให้ข้าพระองค์มีชัยชนะเหนือการทดลอง เหนือการทดลองทุกอย่าง อย่าให้ข้าพระองค์ลืม ที่ข้าพระองค์จะสนใจ พระทัยของพระองค์ ขอให้ใจของข้าพระองค์ จะไม่แข็งกระด้าง และจะไม่กบฏต่อพระองค์ ขอพระเมตตาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า หัวใจของข้าพระองค์อยู่ที่นี่ และข้าปรารถนา ที่จะให้หัวใจของข้าพระองค์อยู่ที่นี่ตลอดไป ขอพระเกียรติทั้งสิ้น เป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ขอบพระคุณพระองค์ ที่อนุญาตให้เราได้เข้ามา อธิษฐานต่อพระองค์ ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงฟังเรา ขอบพระคุณที่พระองค์ เอาใจใส่ ความทุกข์ใจของเรา ปัญหาของเรา ความทุกข์ยากลำบากของเรา ขอบพระคุณพระองค์ ที่ทรงประทานพระบุตร ให้แก่ชีวิตของพวกเรา ขอบคุณที่พระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้อยู่กับเรา ช่วยเราในทุกสถานการณ์ ขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ประทานพี่น้อง ครอบครัวของพระองค์ให้แก่เรา เราไม่สามารถจะอยู่ในโลกนี้ ติดตามพระองค์เพียงลำพัง ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ประทานชุมชนที่ดีให้แก่เรา พี่น้องที่รักพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน